อ่านะครับช่วงนี้ก็นะครับฝนตกนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับหาที่หลบฝนก่อนนะครับผมนะ นะครับหาที่หลบฝนก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอต้อนรับคณะด้วยนะครับผมนะครับคณะก็เดินทางมาถึงแล้วแหละ
<laughs> ไม่มีใครปล่อยลูกนะ คุณพ่อพระปล่อยเลยนะคะปล่อยยายหนูเล่นน้ำฝนนะ ดูชอบมากเลยนะ โอ้โอ้ไปไหนไปไหนอ่ะ <laughs> หนูชอบมากเลยพ่อนะทำไมถูกใจหนูอย่างนี้นะคะ ดูนะคะเชือกอื่นเขาอยู่ในร่มนะบอพลอยเอาไม่อยู่นะคะ อยากเล่นน้ำฝนนะ โอ้โห <laughs> ชอบมากชอบมากนะสวัสดีค่ะพี่ทางท้าทายนะสวัสดีค่ะน้องบอพลอยสนุกอยู่คนเดียวเลยใช่ใช่นะเชือกอื่นเขาอยู่ในร่มนะบอพลอยคุณพ่อห้ามไม่อยู่นะ ก็เลยปล่อยให้เล่นเลยไม่กวนก็เลยบาสงสัยน้องอยากเล่นน้ำฝนนะคะ อ่ะปล่อยเลยนะคะ คุณพ่อเลยปล่อยเลยนะคะ นี่นะคะ สนุกมากเลยนะคะ หนุกมากหนุกมากนะคะ
อ่าครับช่วงนี้ฝนตกก็นะครับมีโอกาสแม่ๆน้องๆหนูนะก็เดินทางหลบฝนก่อนก็แล้วกันนะครับคณะก็ยังไม่เดินทางมาถึงแล้วกันนะครับก็ยังอยู่ที่วัดป่าเชียง
หนุ่งนานอยู่เชือกเดียวนะคะตอนนี้หนึ่งนานอยู่เชือกเดียว
อ่านะครับคณะยังอยู่ที่วัดป่าเชียงครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปสะดวก
สวัสดีค่ะคุณแม่นงยาวนะคะเต็มที่เลยลูกขอพลอยคนสวยนะคะเอาเอากลับบ้านไม่ทันหรอ
ไม่ได้เข้ามานะครับเดี๋ยวก็รอก่อนก็แล้วกันนะ
<laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะจะไปยังไงอีกนะเอามาอีกมาอีกนะคะ
เดี๋ยวก็ถือโอกาสแจ้งนะครับสำหรับนะครับนักเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปด
ยังไม่กลับค่ะนะคะ
สิงหาคมสองพันห้าครับผมพรุ่งนี้นะครับก็จะมีหกหน่วยงานด้วยกันนะครับที่มา
สวัสดีคุณแม่พอนะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ โอ้โห เธอสนุกอยู่คนเดียวนะคะตอนนี้
เยี่ยมเยียนในวันพฤหัสนะครับก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับผมโรงเรียนพวกนี้
พ่อพาเอ้ยเอาลูกสาวเข้าบ้านหน่อย
นะครับโรงเรียนบ้านหนองหงหนองงูนะครับจาก ร้อยเอ็ดนะครับนี่ก็มา
โอ้โห น้ำใจย่าง น้ำหรือยังลูกนะคะเล่นอยู่คนเดียวเลยใช่นะคะ
ทั้งหมด ห้าสิบนะครับผมนะครับโรงเรียนที่สองก็โรงเรียน
เอาไงอีกนะ เอาไง
วัด
นะคะ
ละลวดนะครับก็สี่สิบแปดอ่าสี่สิบแปดบวกครูไปด้วยบวกน้องๆนักเรียนร้อยสี่สิบสองครับผมนะวัดละลวดแล้วก็
โอ้ยดูพุงป่องนะอยากเล่นอีกอยากเล่นอีกนะคะ
โรงเรียนที่สามนะครับโรงเรียนวัด ก็แจ้งนะครับเสียยุราชนะครับบำรุง
อะไรลูกอะไรคะ
ทำบุญบุรีรัมย์นะครับนี่ก็มาทั้งหมด
อะไรเอ่ยคนสวยนะคะ หนูไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะนะคะบอก
ร้อยหกสิบสาม คนด้วยกันครับ แล้วก็โรงเรียนที่สี่โรงเรียนบ้าน
เมื่อกี้แบตหมดไม่ได้ดูแสดงเลยใช่ไหมคุณแม่พรนะคะสวัสดีค่ะนะคะ
นาบุญนะครับจากขุขันธ์ศรีสะเกษ สามร้อยสิบคนนะครับโรงเรียนขุขันธ์นี่มาเยอะเลยนะครับ สามร้อยสิบคนแล้วก็โรงเรียนที่ห้า นะครับประชาคมชนตำบล
น้ำใจแล้วบอกลูกนะคะเล่นน้ำฝนนะคุณพ่อปล่อยเลยนะคะไม่มีไม่มีเชือกไหนได้เล่นนะ
นาข่านะครับจากวาปีปทุมสารคาม นะครับร้อยสี่สิบหก
คุณพ่อตามใจลูกสาวนะคะ
ครับผมอ่า ก็เยอะนะครับพรุ่งนี้แจ้งให้ทราบนะครับพรุ่งนี้น่าจะเต็มเลยนะครับพื้นที่นั่ง โรงเรียนที่หกก็โรงเรียนบ้านโพนโย
เอาไปอีกดูดูเนียนอีกแล้วนะคะเนียนอีกแล้วนะคะเสียดายอึงกลับบ้านแล้วไม่ได้ไม่งั้นมีเพื่อนเล่นน้ำฝน
โพนโยนี่ก็ร้อยกว่าคนอีกโอ้ ตรงนี้เยอะครับผมแจ้งให้ทราบกันนะครับช่วงรอบแรกนะครับมาหกโรงเรียน
อึงยังไม่กลับนู่นนะคะอึงอึงเห็นไหมเอ่ยอึงยังไม่กลับนะคะตอนนี้ยายหนูของเราถูกใจมาก
มาหลายร้อยชีวิตเลยพรุ่งนี้เดินทางไปสู้กันครับ
ใครไม่เล่นหนูเล่นคนเดียวก็ได้นี่แน่นี่แน่นะคะ
ตอนนี้คณะก็เดินทางมาถึงแล้วแหละแต่อยู่วัดป่าเจนอยู่นะครับ
อึงยังไม่กลับนะคะนู่นไงอึงนะคะเดี๋ยวจะซูมนะนี่เสียอึงนะถอดสร้อยแล้วนะคะ
แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบกันครับผม เดี๋ยวก็ นะครับทางผู้อำนวยพัฒนาจะประสานยังไงอีกจะยังไงยังไงก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกแล้วอ่า
เสียอึงถอดสร้อยแล้วครับนะอ่ะสนุกอยู่คนเดียวตอนนี้นะคะ ลูกสาวพ่อพระสนุกอยู่เชือกเดียวนะคะ
จ้างหมูยุ่งครับผม
อ่ะเต็มที่เลยลูกนะคะเละตุ้มเป๊ะค่ะสนามหญ้าเขา
ครับครับจ้างยุ่ง จ้างครับจ้างหมูยุ่ง
หนูมีความสุขค่ะแม่นะคะดู เออ หนูมีความสุขมากเลยนะสนุกใหญ่เลยลูกใช่ค่ะพี่นงดู โอ้โห โอ้โหนะคะสนุกมากมาย สนุกมากมายเลยนะคะ พันต้นไม่ให้ออกมาเล่นแน่เลยใช่ใช่คุมลูกชายอยู่นู่นนะคะแต่ของเราเต็มที่เลยลูกสาวคนเก่งนะคะเอาที่หนูสบายใจเลยลูกนะคะ สนุกมากเลยตอนนี้เธอสนุกอยู่คนเดียวนะคะ โอ้โห สนุกมากเลยน่ารักมากลูกขอบคุณค่ะนะคะสปาโคลนเต็มที่เลยจ้านะคะนานๆที นานๆทีนะนานๆที นี่แหละนี่แน่ น่ารักนายหนูที่สุดเลยนะคะ โอ้ยปล่อยลมอีกเธอ ใช่ลูกเอาที่สบายใจเลยจ้านะคะคุณพ่อตามใจนะคะดู อ่านะคะ น้องพลอยไปไหนน้องพลอยนะคะ พอพลอยตัวจริงใช่แล้วนะคะอาเซียเขากลับแล้วบอนัน อึงเขาจะกลับแล้วนะคะนู่นกลับแล้วนะคะกับพี่พลายแก้วนะคะ พอพลอยบอกว่าหนูยังไม่กลับนะหนูยังหนุกหนานอยู่นะคะหนูยังหนุกหนานอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สนุกมากมาย หนุกมากหนุกมาก หนุกมากเลยพ่ออย่าห้ามหนูนะอย่าห้ามหนูนะนะคะ เอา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  หนุกมากเลยค่ะนะคะ ตาเอ๋ยายหนูมาเล่นสปาโคลน เลยสนุกอีกแล้วใช่แล้วค่ะคุณแม่หนู <laughs> ไปไหนลูกดูคุณพ่อเขาพาลูกสาวเขาไปไหนกำลังเล่นเพลินเลยนะคะ น้องพลอยบอกว่าหนูกำลังเพลินเลยคุณพ่อเรียกหนูมาทำไมเนี่ยนะคะ เอ็นดูลูกสาวคนสวยนะคะกำลังเพลินอยู่เลยนะคุณพ่อนี่ไม่รู้ใจเลยนะคะ กำลังหนุกหนานเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า เอ็ม แอมใช่ไหมสปาโคนนวด สปาคิดด้วยหรือเปล่า ไปไหนลูกมาอีกรอบแล้วค่ะมาอีกแล้วนะคะ อ่าเอาที่หนูสบายใจเลยนะคะคนสวย อ่านะคะสปาโคลนค่ะแม่แม่ หนูเล่นสปาโคลนค่ะวันนี้นะคะหนุกหนานมากเลย นี่แหละบ่อพลอยนี่แหละบ่อพลอย <laughs> น้องพลอยลูก <laughs> โอ้ดูดู โอ้โหเต็มที่เลยนะคะน่ารักมากลูกขอบคุณค่ะนะคะ <laughs> ชอบน้ำจริงๆใช่ค่ะหนูชอบมากนะคะเออเออเออ <laughs> นี่นี่นี่นะคะนี่แหละนี่แหละบ่อพลอยนี่แหละบ่อพลอยโอ้โหโอ้โหหนุกมากค่ะแม่หนุกมากเลย <laughs> นี่โอ้ เละตุ้มเป๊ะเลยเธอ <laughs> มันกำลังสนุกนะพ่ออย่ายุ่งอย่ายุ่ง นี่แน่นี่แน่นะคะ โอ้โหดูนะคะ สนุกมากเลย <laughs> โอ้โหหนุกใหญ่เลยหนุกใหญ่เลย น่ารักมากมายน่ารักมากมายนะคะ นี่แน่นี่แน่ <laughs> โอ้โหสนุกมากเลย เอ้ยนะคะ ยังไม่จุนะคะยังไม่นำนะคะ ผลงานเธอ <laughs> ผลงานเธอนะคะ โอ้โอ้โอ้เต็มแม่เลยเธอน้องพลอย
วัดบดีแน่เลย
<laughs> หนุกหนานหนุกหนานหนุกหนาน
ก็พ่นไปดีมองไม่นำข้างเครื่อง แต่ว่าว่าไป
<laughs> โอ้บ่อพลอยตกมันแล้วนะแม่แม่ค่ะ ช้างน้อยของเราตกมันแล้วนะตอนนี้ เออ แม่ไม่เล่นด้วยนะน้องพลอย แม่ไม่เอาด้วยนะ บ่เอาน้ำเด้อบ่เอาน้ำเด้อโอ้ต้องหลบนะต้องแอบเสานะแม่แม่ค่ะ กำลังสนุกเลยพ่อไม่ต้องเรียกเลยได้ไหมโอ้ย <laughs> สนุกสนุกอยู่คนเดียวนะตอนนี้ วันนี้นอนนอนเร็วแน่เลย <laughs> ไปไหนอีกพ่อลูก พากันไปใส่อีกนั่นน่ะ เอาไปไหนไปไหนกัน มองเมื่อกี้นะ โอ้ยแม่ไปไม่ถึงดอกเด้อทางนู้นนะคุณพ่อพาลูกสาวไปถูตัวนะคะที่ต้นไม้นะคะ ใครจะไปด้วยไม่มีร่มมาด้วยนะคะ พาลูกสาวไปสปาตัวนะคะที่ต้นไม้นะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวหามุมก่อนนะคะ เดี๋ยวหามุม เดี๋ยวหามุมให้แม่ๆได้เห็นด้วยกันนะคะ เขาไปสปาตัวนู่นน่ะสปาตัว เดี๋ยวนะ ดูเอาใจลูกสาวมากเลยนะคะให้ลูกสาวไปนวดนะคะ <laughs> สปาโคลนแล้วไปนวดตัวต่อเลยนะคะ นี่นะคะ อ่าเอาที่ลูกสบายใจนะ คุณพ่อยินดีเปียกนะคุณพ่อยินดีเปียกขอให้ลูกมีความสุขนะคะ ถูกใจเลยอย่างนี้นะคะดู
บ่กล้าบอกไป หัวใจมันรอรุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมอง
เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมคะแม่แม่ขาแม่จิมพยายามซูมแล้วนะคะ
เฝ้าหลายสบตา
<laughs>
หัวใจ
วันนี้เธอเล่นแบบจุจุไปเลยนะ <laughs> จุใจไปเลยนะคะ
อยากเอาออกไป เปิดใจว่าหักน้องแน่แต่สิ่งที่จง เขาก็เว้า บ่ออก ยากเด้
อ่าได้นวดตัวถูตัวนะคะผ่อนคลายผ่อนคลาย เด็กน้อยอยากเล่นน้ำฝนนะคะ
คำเว้าเปรียบเลย ถึงทางทางนม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเขาบ่อยู่สมเขา แต่ใจมันหัก สิหายใจจังใดได้ ถึงน้องสิบอกจังใด แต่ใจเอ้ยคิดบ่เศร้า
สนุกมากเลยเธอเอาใจลูกสาวสุดๆพ่อพระใช่แล้วดูนะคะยอมตากฝนนะคะยอมตากฝนอ่ายืนเฝ้าลูกสาวนะคะดูยายหนูของเราสนุกมากเลยนะน้องบ่อพลอย <laughs> ตอนนี้หนู happy มากเลยนะคะแม่แม่ขา อ่ะคุณพ่อก็ยืนเอาใจลูกสาวนะอ่าเปียกก็เปียกไป <laughs> โทรศัพท์เปียกว่านั่นน่ะโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าแม่ โอ้โหสนุกมากเลยนะคะ นี่สนุกมากเลย <laughs>
กันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั้นมองแล้ว
เอาเต็มที่เลยลูกวันนี้แบบว่า
อยู่สมเขา
ถูกใจมากๆเลยนะคะ
สิหายใจจังใดได้ ถึงน้องสิบอกจังใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่พอ แต่สาธุแม่ มันเป็นสายเน้นแต่เก่าให้โซ่เขาข้างสาวเขาแฟนผู้บ่าว เด้อน้อง
อย่าเนียนอย่าเนียนน้องพลอยเธออย่าเนียนดู เนียนมากเลย เนียนมากเลย คุณพ่อใจสุดๆนะคะ คุณพ่อใจสุดๆไปเลยนะคะ อ่ะจุใจแล้วออกมาเองนะคะ สปาตัวนวดตัวสุดอ่าจุใจแล้ว <laughs> กลับเองเลยนะคะกลับเองเลยนะคะ เอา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  มีถอยหน้าถอยหลัง มีถอยหน้าถอยหลังอีก <laughs> โอ้ยเล่นอยู่ทางนู้นใครจะไปถ่ายได้นะคะ บ่ได้เอามาบ่ได้พกผมมา อือหือเอาใจลูกรักมากเลย เปียกฝนก็ไม่ว่าขอให้ลูกสาวมีความสุขนะคะ โอเคนะคะแม่ควานจะขอพักความน่ารักนะคะ ของน้องบัวพลอยไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คุณพ่อน่าจะไปล้างตัวให้น้องนะคะ เพราะว่าสปาโคลนอ่ะเปื้อนมากเลยนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ อ่าสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า